แล้วคุณลลิตรู้สึกดีเหรอคะที่ทำตัวแบบเนี้ย
มันก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกแต่ว่าเรื่องความรักมันก็ห้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ
ค่ะ เรื่องหัวใจก็คงจะห้ามกันไม่ได้
อือฮึ
แล้วคิดจะอยู่กับเขาอีกนานเหรอคะ กับคนแบบเนี้ย
ก็คือไม่รู้ว่าเรื่องของอนาคตมันจะเป็นยังไงอ่ะแค่แบบว่าทำวันนี้ให้แบบดีพออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคะในมุมมองของคุณขนมหวานคือในในมุมมองของลาลิสคือแบบดีดีมากเลยนะ
<laughs> เหรอคะ เจอไหมคะช่าง มีคนมาซ่อมไหมคะ
มีหรือเปล่าเนี่ยคันเนี้ยด้านหลังคุณอะ
เฮ้ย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 
คันนี้นี่ว่า
ลงมา บอกให้ลงมาไง
กว่าจะไปตามมาได้
ตามมาจากไหน
ก็จากที่ทวิตอ่ะมีคนบอกว่าผมไม่อยากเอาไปแล้วมาเอาคืนจริงๆมันก็อยู่มันก็อยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ
ใคร คนนั้นเป็นใครคนนั้นเป็นใคร
คือใครไม่รู้เขาเดินมาแล้วเขาก็บอกว่าผมเอาไปเองครับ
แล้วเขารู้จักมึงได้ไง
ก็กูชื่อแปะกรในทวิตอ่ะ
แล้วเขาเดินมาหาถูกตัวเลยเหรอ
มันคงรู้จักกูแหละมั้ง
เขารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เขาบอกว่าพี่ตามหารถอาสามารถสีขาวอยู่ใช่ไหมนี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ทำไมอ่ะเขาก็บอกว่าใช่ผมผมขับไปแป๊บเดียวผมเอาไปจอดไว้ตรงซอกซอกหนึ่งแล้วนี่ก็เลยขับไปเอา
ว่าไง
ขอบคุณนะสิ
ไม่อะ
อันนี้ซ่อมได้ครับช่าง
ไม่ต้องซ่อมค่ะ
แล้วแต่เจ้าของรถเขาอะ
แปะแปะเพื่อนมามาตรงนี้หน่อยดิ
ลลลิตรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลลิต
สวัสดีค่ะพี่ขนมหวานโดนขโมยรถเหรอ
เป็น ใช่ค่ะเขาไปรับมาเหรอคะ
แล้วจับได้ไหมว่าใครขโมยคะ
เขาไปรับมาเหรอคะ
ไม่พอดีว่าลลิตยืนอยู่ที่กลาดพอดีแล้วก็เจอแปะค่ะ
อืม เอารถหนูไปรับผู้หญิง เป็นแฟนกันเหรอคะ
ยังไม่ได้เป็นค่ะแค่แบบว่าคุยคุยกัน
แล้วคิดยังไงล่ะคะถึงไปคุยกับเขาอะ
อืม
ไปขับรถเล่นกับไอ้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
เชิญค่ะ
ไปไหนอะลลิต
อะอยากอะ
อืม เขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไปไหนล่ะคะ
พามาเดินเล่นนิดหน่อยอะค่ะ เผื่อแบบว่า
อ๋อ
พอดีว่ามีอะไรอยากจะคุยด้วยอะค่ะ
อ๋อค่ะเมื่ออืมพอดีว่าอาแปะถามว่าอยู่ไหนให้บอกหรือเปล่าหรือว่าคุยสองคน
ไม่ คุยสองคนค่ะ
โอเคค่ะเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาบอกว่าคุยสองคนอะไม่มีอะไรหรอกเออพี่ขนมหวานคะคุยนานหรือเปล่า
คุยเรื่อยๆค่ะ
โอเคอาแปะเขาบอกว่าคุยเรื่อยๆโอเคได้ค่ะค่ะไปแล้วค่ะ
คิดยังไงถึงคุยกับเขาเหรอคะ
คือหนูอ่ะชอบเขามาตั้งนานแล้วชอบก่อนที่จะจะคบกับพี่เอเค
คือชอบกันมานานแล้ว
ไม่ไม่หนูหนูชอบเขาฝ่ายเดียวค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังคุยกับเคเคอยู่เหรอคะ
ไม่ค่ะไม่ได้คุยกันแล้วเลิกคุยกันตั้งแต่เมื่อคืน
ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน
ไม่นะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนก็คือเราเพิ่งเข้าประเทศมาเมื่อกี้เลยแล้วก็เจอแปะที่กระดาษ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ พอได้เรียนรู้นิสัยเขาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
แต่ลิยังไม่ได้เรียนรู้เลยแต่ก็คิดว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์
อืม เขาก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ
รู้ว่า
ว่า
ผม
ว่า
ว่าไงคะ
ทำอะไร
ธุระส่วนตัวค่ะ
นัดนัดของผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลลิต
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยอะ
ผมต่างหากที่ต้องถามว่าเกี่ยวอะไรกับคุณลลิตเกี่ยวอะไรด้วยอะ
แล้วยังไงต่อเหรอคะ อยากฟัง
ก็เมื่อคืนอาแปะมาคุยกับเอ่อกับลาลิสแล้วก็กับป๊าป๊าแล้วก็กับพี่เคเคค่ะว่าแบบเขาอยากแบบอยากลองจีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เลยเลิกคุยกับเคเคเพื่อมาคุยกับเขาถูกไหมคะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าเรื่องลาลิสกับพี่เคเคก็แบบมันเป็นแบบเรื่องส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ลาลิสเรียกพี่ขนมหวานได้ใช่ไหมคะหรือว่าให้ให้ให้แบบเรียกคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้แบบทำตัวถูกเพราะว่าปกติอ่าจะเรียกแบบว่าคนในเมืองว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากอ่าที่จะเป็นเด็กๆถึงจะเรียกแบบชื่อเขาอะไรอย่างนี้
แล้วแต่คุณลลิตเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นงั้นเรียกคุณก็ได้
เราไม่สงสารเขาเหรอคะ
สงสารชื่อสงสารใครคะเคเคเหรอ
ค่ะ
สงสารก็สงสารแต่ว่าเคเคเขาปล่อยอ่าปล่อยลาลิสด้วยส่วนหนึ่งเหมือนเขาไม่สู้หรือเปล่าก็ไม่รู้สิเขาคงคิดว่าถ้าสู้ไปแล้วก็คงจะสู้คนในใจเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแปะกอเขารู้สึกดีเหรอคะที่ได้เป็นมือที่สาม
สำหรับลาลิสนะไม่ได้มองว่าเป็นมือที่สามแต่คนอื่นอาจจะมองอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนอาแปะมาทำให้ครอบครัวแตกแยกหรือเปล่า
ก็เขาทำอยู่ไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณลลิตรู้สึกดีเหรอคะที่ทำตัวแบบเนี้ย
มันก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกแต่ว่าเรื่องความรักมันก็ห้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ
ค่ะ เรื่องหัวใจก็คงจะห้ามกันไม่ได้
อือฮึ
แล้วคิดจะอยู่กับเขาอีกนานเหรอคะ กับคนแบบเนี้ย
ก็คือไม่รู้ว่าเรื่องของอนาคตมันจะเป็นยังไงอะแค่แบบว่าทำวันนี้ให้แบบดีพออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคะในมุมมองของคุณขนมหวานคือในในในมุมมองของลาลิสคือแบบดีดีมากเลยนะ
<laughs> เหรอคะ ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าเขาเป็นคนดี
หรือว่าเขาไม่ดีไม่นะหนูว่าแปะดีที่สุดแล้ว
ก็เหมาะสมกันดีค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
คุณลลิตนี่มีครอบครัวกับเคเคแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้ไม่ได้ทำนะ บันไดอยู่ทางขวาค่ะ
เรื่องแบบป้าเรื่องครอบครัวเรื่องอาแปะเขา ใช่ เอ้า เดี๋ยว
<laughs>
ไม่รู้ว่ากระโดดตามมาด้วยอ่ะ ลาลิตกน้
อ๋อ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ จะกระโดดลงไปช่วยแต่ว่ามันมีบันไดอยู่
ำเอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแป๊บนะคะค่ะแบบว่าเอ้าเหรอโอเคค่ะได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวหนูขอคุยต่อนะ
แล้วมีอะไรบ้างอะคะที่ชอบในตัวเขา
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
เหมือนลาลิสคงไม่ได้มองข้อเสียของเขามั้งเพราะว่าเห็นแต่ข้อดีอะ
ว้าว
แต่จริงๆลาลิสก็แอบรู้เรื่องของอาแปะกับคุณขนมหวานมานะว่าแบบว่าเคยคุยกันเพราะว่าเมื่อวานอาแปะก็พูดเรื่องนี้
เขาตามจีบอะค่ะ ตามจีบมานานเหมือนกันนะคะ รู้สึกโชคดีหรือโชคร้ายดี แต่คุณลลิตก็น่าจะรู้นะคะ ว่าแรกๆอะไรมันก็ดีมันก็หวานไปหมดอะค่ะ
อือฮึแต่เรื่องของอาแปะกับอ่ามันจบด้วยไม่ดีใช่ไหมหรือว่ายังไง
เขาล้ำเส้นนะคะ เขาล้ำเส้นแบบมากไป
จริงๆลาลิสก็เคยคิดว่าตัวเองก็ล้ำเส้นอาแปะนะเขาเคยบอกหนูว่าคิดกันหนูแค่อาหลาน
อ้าวตอนแรกเขาบอกแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะประมาณเดือนที่แล้วบอกอย่างนั้น
แล้วไงถึงมาเป็นแบบนี้ได้อะคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาทำประชดใครหรือเปล่า หนูก็ยังลังเล ก็ต้องคุยกับเขาอะว่าแบบมันยังไงต่ออืมแต่ว่าในใจหนูนะหนูคิดว่าเขาก็คงแบบว่ารู้สึกกับหนูนั่นแหละแบบหมายถึงรู้สึกกับลาลิสา
อ่ะ
<laughs> ไม่งั้นเขาคงไม่ทำอย่างนั้นเมื่อวาน
ก็จริงค่ะ เขาน่าจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ว่าแต่บรรยากาศมาคุยอยู่นะ
คืออะไรเหรอคะ สักครู่นะคะ
ได้ได้
ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อยู่กับใครอยู่กับลิลิใช่ไหมทำอะไรเนี่ยคิดจะทำอะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวปะคะ
คุณเกี่ยวอะไรเนี่ย
แล้วคุณเกี่ยวอะไรอ่ะ
คุณเกี่ยวอะไรด้วยไม่แล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยอะ
อ๋อ
แล้วลิเกี่ยวอะไรด้วยถามจริง
คุณเป็นอะไรเหรอ
ไม่ได้เป็นไรแค่ถามว่าทำทำไมทำเพื่ออะไร
คุณเป็นอะไรเหรอ แล้วคุณเป็นอะไรเหรอ
ไม่ได้เป็นไร
ร้อนรนเหรอ
มาอยากรู้เรื่องผมทำไมเรื่องลลิตเรื่องไอ้ปลาเรื่องผมอยากรู้ทำไม
ต้องบอกเหตุผลด้วยเหรอคะ
อย่ามายุ่งโมโหได้ไหมเนี่ยทำอะไรคิดอะไรอยู่เนี่ย
คิดอะไรเหรอคะ
เออแล้วทำอะไรลลิตหรือเปล่า
อยากให้ทำไหมคะ
อยู่ เออเดี๋ยวรู้กันรีบๆคุยอะ
ไม่ต้องมาสั่งค่ะ คุณลลิตว่าเขารักคุณลลิตมากไหมคะ
เขานี่คืออาแปะหรือว่าพี่เค
ทั้งคู่อะค่ะ
ลลิสไม่รู้อันนี้คุณต้องไปถามเขาเองอะจริงๆลลิสก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่แบบเรามาคุยแบบมันยืนคุยกันตรงนี้เรื่องแบบของลลิสนะ
แค่อยากรู้อะค่ะ ว่าคนที่ตามจีบไอมาตั้งนานเนี่ยเขา รักผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆหรือเปล่าผู้ชายที่คอยทุ่มเทให้ไอ รับฟังไอทุกอย่าง เสนอตัวเข้ามาจนกลายเป็นความล้ำเส้นน่ะเขา รักใครจริงๆใช่ไหม ไอ ก็เลย อยากรู้อะค่ะ ว่า หน้าตาของคนรักเขาอะ จะเป็นยังไงก็ได้เห็นว่าคือคุณลลิตอ๋อ หรือว่าไอรู้สึกไปเองว่าเขาไม่ได้รักคะ อ๋อขอโทษค่ะไอน่าจะคิดดังไปหน่อย <laughs> โทษที
ไม่ค่ะไม่เป็นไรแต่ในมุมมองที่ลลิสมองนะลลิสมองว่าคุณ เหมือนห่วงก้างเชิงประมาณว่าแบบไม่เอาเขาแล้วแต่ก็ พอรู้ว่าเขาไปชอบคนอื่นก็หวงขึ้นมา
คุณลลิตว่าอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ไม่งั้นเราคงไม่มายืนคุยกันตรงนี้หรอกค่ะถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้น
ห่วงก้าง
อือฮึ หรือว่ารู้สึกเฟลที่แบบมีคนนึงมา ตามจีบเขาก็แบบล้ำเส้นเราเราก็เป็นคนผลักใส่เขาไปเองหรือเปล่าหรือว่าเราเราชอบให้เขาล้ำเส้นเขาหรือยังไงไม่รู้นะลาลิสไม่รู้นะแต่ว่า เหมือนสุดท้ายแล้วเหมือนอาแปะเขาก็แบบเหมือนว่าจะเดินออกมาจากคุณหรือเปล่าอ่านี่คือสิ่งที่ลาลิสคิดนะ
แล้วไออยากรู้ว่า คุณจะทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างเหรอถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณชอบเขามานานแล้วอะ
ทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล ไม่ไม่ไม่ ทะเล ทะเลยังคุยกับเขาไม่เสร็จเลย ถ้า ไม่รู้สิ จริงๆก็คุยได้นะ อ้าวเหรอ <laughs> เสียงแปลกๆเหรอหนูต้องอ้อนใช่ไหมเวลาคุยกับอาแปะอะ ฮะ ไม่ได้มีอะไร ก็อยู่ทะเลหนูบอกได้แค่ว่าทะเลอะไม่มีอะไรอาแปะ
<laughs> ดิ้นอีก
ไม่เขาไม่ได้พูดอะไร
ดิ้นอีก ดิ้นอีกดิ้นเข้าไป
หนูไม่รู้ว่าเขาคุยเสร็จหรือยังอะแต่แต่เหมือนว่าจะยังอะ แต่เขาถามว่าหนูทำอะไรเพื่ออาแปะได้บ้าง
เล่นอีกได้ไหม ค่ะ คุณนฤทธิ์ทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างคะ
ถ้าถามลาลิสนะลาลิสก็คงตอบว่า คงไม่ต้องทำอะไรมั้งคะ
อ๋อ รักใครสักคนไม่ทำอะไรเพื่อเขาเลยเหรอคะ มันเป็นความรักแบบไหนเหรอคะ
ก็แค่คิดว่ารักเขาก็พอแล้วความรักมันไม่ต้องพยายามหานะแค่แบบเรารักเขาและเขารักเรา
นี่ก็เขาพยายามเข้ามาหาเขาไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
อ๋อหรือไอพูดไม่ถูก แล้วจะทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเรารักเขาแต่เขารักคนอื่น คุณลลิตจะทำยังไงเหรอคะ
ทำอะไรเนี่ย